เพจดังวิเคราะห์นางเอกแถวหน้างานละครดับหลังเปิดตัวคบหนุ่มคนนี้ เพจดังวิเคราะห์นางเอกแถวหน้างานละครดับหลังเปิดตัวคบหนุ่มคนนี้พอบอกว่าตัวเองจะกลับมารับงานละครอีกครั้งก็ทำแฟนคลับต่างดีใจสุดๆ เพราะเธอหายจากหน้าจอไปนานหลายปีสำหรับแมท ภีรนีย์คงไทยล่าสุด 28 เมษายน เพจดังได้ออกมาวิเคราะห์ ผลงานละครของแมทหลังเปิดตัวคบกับสงกรานต์ว่า ต้องบอกว่าแมท ภีรนีย์จัดอยู่ในกลุ่ม Power 3 รุ่น 2 เริ่มเล่นละครกับช่อง 3 เรื่องแรกคือ เรือนนารีสีชมพู หลังจากนั้นก็ได้รับบทนำหรือนางเอกเรื่อยมาตั้งแต่ปี 2550 ถึง 2554 แมทมีละครที่ออกอากาศอย่างน้อยปีละ 2 เรื่อง และปี 2557 มีละครออกอากาศถึง 3 เรื่องในปีเดียว ระดับเดียวกับญาญ่า มาร์กี้ เบลล่า มิวมิน คิมแต้วสังเกตได้ว่าเวลามีงานบอลช่อง 3 นางเอกของช่องจะได้โชว์ระดับอลังการและได้ขึ้นรถพาเหรดตอนเปิดงาน ซึ่งแมทก็อยู่ในกลุ่มนี้พระเอกที่เธอประกบด้วยก็จัดว่าแถวหน้าของช่องเหมือนกันทั้งเกรทบอยแอนดริวเจมมา เคอรี่แพททางการแสดงของแมทกำลังไปได้ดีมาก มีละครป้อนให้อย่างต่อเนื่อง เพียงแต่ว่า นับตั้งแต่ที่แมทประกาศคบกับสงกรานต์และบทสัมภาษณ์จ้าอาหาในตำนานก็ทำให้ชีวิตด้านการละครของแมทถึงจุดพลิกผันครั้งใหญ่ ตั้งแต่ปี 2550 ถึง 2560 แมทมีละครกว่า 18 เรื่องแต่ตั้งแต่ปี 2561 ถึง 2566 แมทมีละครแค่ 2 เรื่องคือบ่วงนฤมิตและลิขิตรักข้ามดวงดาว โดยช่วงที่ฉายบ่วงนฤมิตเรตติ้งก็ต่ำเตี้ยทั้งเรื่องอันเนื่องมาจากกระแสแอนตี้ฉาย เพียง 9 ตอนก็จบไปแบบเงียบๆ แมทได้มีละครอย่างลิขิตรักข้ามดวงดาวดัดแปลงมาจากซีรีส์เกาหลี You Who Came From the Star ที่ดังระเบิด ในตอนนั้นมาสร้างเป็นเวอร์ชั่นไทย และได้พระเอกดังอย่างณเดชน์ คูกิมิยะมาประกอบบอด้วยแต่เมื่อออกฉายกลายเป็นว่าละครเรื่องนี้เปิดตัวด้วยเรตติ้งที่ต่ำที่สุดของณเดชน์และหลังจากนั้น 3 ปีกว่าแมทก็เป็นแค่ดารารับเชิญไม่ได้เป็นนางเอกอีกเลย ตลอดระยะเวลา 5 ปีที่แมทอายุ 29 ถึง 34 ปี ซึ่งควรเป็นช่วงเวลาพีคของคนเป็นนางเอกกลับเป็นช่วงที่เธอมีละครแค่ 2 เรื่อง และตอนนี้ก็มีดาราหน้าใหม่เกิดทุกวันและกลางปีนี้แมทจะอายุ 34 ปีแล้ว จะกลับมาเปรี้ยงเหมือนที่เล่นคาบดิน หรือรักต้องอุ้มอาจจะยากมากๆ แต่หากมีบทละครดีๆเข้ามาแมทอาจจะกลับมาท็อปฟอร์มและคนดูน่าจะเปิดใจให้กับเธอมากขึ้น กลายเป็นว่านางเอกเกรดเอที่ขึ้นมารุ่นเดียวกัน หรือไล่เลี่ยกันมีแมทนี่แหละที่สะดุดไปอยู่คนเดียวน่าเสียดายฝีมือ เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ของคนบันเทิงได้ดีเวลาให้สัมภาษณ์ต่อหน้าคนทั้งประเทศสำคัญที่สุดที่ต้องมีคือ สติไม่ว่าสถานการณ์จะเครียดหรือกดดันขนาดไหนไม่จ่อปากเป็นร้อยเป็นพันตัวก็ต้องดึงสติตัวเองไว้ให้ได้ เพราะเมื่อใช้อารมณ์นำหน้าจะเรียกอะไรกลับมาไม่ได้แล้ว อาชีพนักแสดงนั้นสิ่งที่ต้องการที่สุดก็คือ คนที่จะดูการแสดงเมื่อคนดูไม่รัก ก็ประกอบอาชีพนี้ยากขึ้นมาทันทีแล้วพอแสงมันดับคือมืดดับไปเลยทันทีเช่นกันอย่างไรก็เป็นกำลังใจให้แมทหวังว่าเธอจะกลับมาผลิตผลงานคุณภาพให้เราได้ดูอีกในเร็ววันนี้เพราะเธอเสียเวลาไปมากแล้วจริงๆ